คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ งงใช่ไหมว่าทำไมคุกจำลองสวยจังเลยเดี๋ยวนี้ ครับเดี๋ยวลุกก่อนเออ หันมาอีกทีปวดขี้เข้าไปแล้วครับ <laughs> ปวดขี้หัวโยกเลยปวดขี้หัวโยก กินแล้วก็เหลือเม็ดไว้เนี่ยเม็ดมันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาคั่วนะครับคั่วนิดหน่อยโอ้โหนี่อร่อยแน่นอนนะครับ ติดทุกอย่างเลิกได้หมดครับ มีสิ่งเดียวที่ผมเลิกไม่ได้คือ
จิ๋มครับ
คือ
นากาตะครับ
คือ
นากาตะครับ
ฉันนั่งตกปลาแล้วสวัสดีครับผมกำลังจะนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเลย อี พี นี้นะครับไม่ต้องแปลกใจว่าผมอยู่ที่ไหน วันนี้เราก็จะมา พับกบพบกับนะครับ อันนี้อะไรพั่วใช่ไหมอ่า เวลาเราออกมาเกษตรนะครับ นี่เป็นเกษตรนะครับ เราก็จะมีพั่วนะครับ แล้วอาหารกลางวันนะครับ อาหารกลางวันบางทีเขาจะมีเงาะมาให้นะครับ ถ้ามันเยอะนะครับ เพราะว่าเงาะเขาจะให้ตอนเย็นนะครับ ก่อนขึ้นห้อง อาหารเย็นก่อนขึ้นห้องนะครับ จะมีผลไม้ด้วย แต่บางทีมันเยอะมากนะครับ เขาก็แจกตอนเที่ยงด้วย มันก็ได้กินนะครับ คลิปนี้จะมาอัลมอนด์เมืองไทย <laughs> ไอ้เงาะเนี่ยอัลมอนด์เมืองไทยนะครับนี่ครับอัลมอนด์เรามี เม็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะทำอัลมอนด์เมืองไทย คือคนไม่เคยอยู่ก็ไม่เข้าใจนะว่าเราอยากอยากอยากกินอะไรอยากอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ตามใจปรารถนานะครับ เจออะไรกระดุกกระดิกได้มันก็กินหมดแล้วครับผมข้างในมันกับข้าวมันกินไม่ได้ วันนี้เราจะมากินอัลมอนด์เมืองไทยกันโดยพั่วนะครับ เป็น ภาชนะ โดยการเหมือนแทนกระทะนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำกันตรงนู้นเราก่อไฟไว้ ที่คุกจำลองแล้ว งงใช่ไหมว่าทำไมคุกจำลองสวยจังเลยเดี๋ยวนี้ ครับเดี๋ยวลุกก่อนเออแม่ มีแค่ด้วยนะมีแค่ด้วยนะนี่มาดูแค่ มุดหมานี่มีแค่ด้วยนะครับ มีแค่ด้วยนะครับ ชิวๆเลยนะชิวๆเลยนะอ่า ชิวๆเลยนะก็คือเรามาปรับ พื้นที่ใหม่นะครับ ให้มันดูน่าอยู่ขึ้นนะครับคุกจำลองเพราะเราก็เดี๋ยวเราก็กลับมาถ่ายคลิปนะครับ อาจจะถ่ายแบบที่นี่บ้างคุกบ้างจะได้สลับปรับเปลี่ยนได้เพราะมันให้มันร่มรื่นเขาบอกว่าน้ำอยู่ที่ไหนมันก็เขียวขจีที่นั่นแล้วก็ต้องจัดนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปทอดอัลมอนด์กันนะครับ ข้างในเนี่ยอัลมอนด์เนี่ยอย่าว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะคนที่อนามัยคง ไม่ได้ครับ ค้างไปเรื่อยอัลมอนด์เมืองไทย นะครับกินแล้วก็เหลือเม็ดไว้เนี่ยเม็ดมันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาคั่วนะครับคั่วนิดหน่อยโอ้โหนี่อร่อยแน่นอนนะครับ พอดีเลยคั่วฝั่งนู้น นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะ หัวใจโจรนะครับ หัวใจโจรอ่ะเป็นน้ำมันไม่ใช่หัวใจโจรเป็นน้ำมันเราก็ใส่น้ำมันไปหน่อยนี่เป็นไงโอ้มีน้ำมันด้วยมันน้ำมัน ครับ ใส่ไปหน่อยนึงใครเคยกินบ้างนะครับ จะรู้ว่าเอ้ยมันกินได้นะครับ ไม่ตายผมว่าไม่ตายนะครับ ทอดแม่งเลย หอมๆเลยหอมๆเลย ใส่ไปเลยนะครับตะหลิวโคตรเท่เลยตะหลิวโคตรได้เลย ปกติเป็นไม้นะไม้เขี่ยเขี่ยเขี่ย อัลมอนด์นะครับตอนนี้กำลังคั่วอัลมอนด์อยู่ นี่น่าจะโลละประมาณแสนกว่าบาทแล้วนะนะเขาวิจัยมาแล้วว่ามันไม่ตายแน่นอนช่วงเวลาที่เรารออัลมอนด์แล้วก็จะทานอาหารว่างไปเรื่อยๆนี่เข้ามาดูโอ้โหถ้าไฟลุกนี่ควันขึ้นเลยนะอัลมอนด์เนี่ยไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องไปเร่งไปรีบมันครับเพราะว่าเม็ดมันจะแข็งๆหน่อยปล่อยมันไปตามธรรมชาติช่วงที่ปล่อยมันไปตามธรรมชาติเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเราหายไปไหนมานะครับเราไม่ได้หายไปไหนหรอกเราก็อยู่แถวนี้แหละที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปไปเพราะว่าบางครั้งมันก็เหมือนกับ มันอื้ออ่ะมันขี้เกียจทำงานอ่ะเคยเป็นไหมนั่นแหละมันก็เลยหยุดไปเฉยๆพักผ่อนไปเลยนะครับพอทีนี้น้องมันก็ส่งข้อความเข้ามานะครับเราก็เลยคิดว่าเราอยู่ว่างๆถ่ายสักแป๊บอะไรเงี้ยลงให้ดูแบบเป็นการบันเทิงนะครับดีกว่าผมก็เลยถ่ายเนี่ยคุกมันก็เป็นอย่างนี้ครับผมมีอาหารปลาอยู่ตรงนี้ เพราะเราขุดเลี้ยงปลาก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ มีอาหารปลานะครับก็เอาไว้ให้ปลาน้อยนะครับเพราะมันเป็น ปลาอนุบาลนะครับมันเป็นยังเป็นลูกปลาอยู่แล้วก็เอาอาหารแบบนี้ไว้ให้น้องเขานะครับเราเลี้ยงไว้ที่ เกษตรนะครับ นี่ก็เป็นบล็อกที่เรา ยังใช้ได้ปกตินะบล็อกอ่ะ นี่มีทั้งหมดสามบล็อกนะครับมีโถเยี่ยวด้วย ฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอน กินข้าวกันนี่คือแบบไม่ได้เมคนะไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรนะ คือสดๆเลย ก็คือนอนปกตินะครับบางทีผมก็มานอน ตอนเที่ยงนะครับผมก็มานอนกล้องดูภาพได้เลยค่อยๆไล่ดูว่ามัน เลียวขนาดไหนครับผมนี่ เป็นไง หันมาอีกทีปวดขี้เข้าไปแล้วครับ <laughs> ปวดขี้หัวโยกเลยปวดขี้หัวโยก ก็คืออันนี้บล็อกนะบล็อกเดี่ยวนะครับเขาเรียกบล็อกเดี่ยวห้องเดี่ยวห้องไม่เกินห้าสิบคน พอดีเลยได้ล้าง เท้าพอดีเลย เฮ้ย เสกเปิดเอาน้ำก่อนว่าปิดน้ำตรงนู้นได้นะเปิดเอาน้ำอ่ะ ปิดน้ำนะได้นะ น้ำมันไม่ไหลไงระบบน้ำระบบท่อถ่ายหนักถ่ายเบาก็ยังใช้กันอยู่ปกติ feel เนี่ยเหมือนแบบ ข้างในข้างในก็จะ feel เนี่ยปล่อยไว้เงี้ยผมชอบแบบนี้ เวลาผมเข้ามาผมเห็นภาพเงี้ยผมบอกว่าบางคนบอกเฮ้ยเกะกะผมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแม่ง feel แม่งได้มันอย่างนี้แหละ ข้างหลังก็เป็นอ่างอาบน้ำนะครับ พลาดไว้ดี ไม่อยากจะด่ามัน อากาศดีโหดูเลยดูมองไปข้างนอกเลย อากาศดีไหมเฮ้ยต้อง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 ไปมองมุมนู้นตะกล้องไปมองมุมนู้นวิวสวนโน่นโน่นดูวิวสวนนั่น โหแซ่แต่กำลัง เจียวไข่อยู่ <laughs> ไม่ใช่อัลมอนด์เหรอเพื่อนปรุงอัลมอนด์นะครับโอ้โหวิวโคตรได้นะครับ ชิลไหมมองแบบมุมไกลๆเลยนะมุมไกลๆโอ้โหโคตรชิลคุกจำลองแบบใหม่นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อี พี เดี๋ยวมีจะมีตกปลานะ <laughs> จะได้ปลาไม่ได้ปลาเดี๋ยวตอนนี้มันยังเด็กอยู่แล้วปลาครับถ้าใครตกปลาได้นะผมให้เลย สองพัน ตัวหนึ่งนะครับไม่ต้องเอาคนอื่นมาตกเอาแต่ญาติพี่น้องตัวเองมาตกพอนะครับ จะได้จะได้กินไหมจ้าวันนี้มีแขกรับเชิญหลายท่านนะครับเดี๋ยวเรายังไม่เห็นหน้ากันเลยเดี๋ยวเห็นหน้ากันได้อ๋อแน่คนแรกเลยครับเสกแซ่แต่นี่ยังไง <laughs> เสกบางซื่อ แล้วก็คนที่สองนี่ประจำที่นี่อยู่แล้วจันนิวนะครับนอนที่นี่อยู่แล้วนี่หน้าจันนิวนี่ ไหนยิ้มหน่อย ไหนทำแบบแบบมีมี mini heart หน่อย mini heart หน่อย love you อ่ะ love you love you love you กอดกอดลูกกง ทำหน้าแบบโหดๆหน่อย โหดกว่านั้นอีก เดี๋ยวเล่นหนังได้นะเผื่อมีแมวมองนะ เอาทำหน้าโหดครับกอดกอดลูกกง แบบเศร้าเมียเมียเมียไม่มา
โอ้เมียไม่มีครับพ่อ
เออเมียมีเออเออเออไม่ไม่ไม่ กอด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 ลูกกงก่อนเวลาโดนจับไงโดนจับไง แม่แม่แม่ไม่มาทำหน้าไง นู่นทำ <laughs> อ๋อแม่ไม่มาทำหน้าอย่างงี้ เมียเมียเมียไม่มา ทำหน้าอย่างงี้อีก
เมียเมียไม่มีพ่อ
เอาเมียไม่มี
ใช่ครับ
พ่อถ้าพ่อไม่มา
พ่อไม่มานี่เศร้าจัดเลย
เศร้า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 ทำหน้าไง โอ้โห
ได้แค่นี้พ่อ
หน้าเดียวจริง <laughs> ได้แค่นี้นะ เรียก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 ว่าอะไรนะ
ครับ
พ่อ
พ่อครับ
ไม่เรียกพ่อ
รักครับ
นี่โหย
ตอนไม่มีอะไรก็พ่อช่วยครับ
อ่าตอนนี้โกงตูดเลยไปข้างในไป <laughs> ซัดหย่อเลยอ่ะเก็บยอดเก็บดอกเก็บดอก เฮ้ยโอ้โหไปดูอัลมอนด์ดีกว่ากล้องพี่จิ๊บนะครับ ปอหางยาวนี่ มาจากปทุม จริงๆแล้วไม่ได้แขกรับเชิญอะไรหรอกเพื่อนมาขี่มาดื่มด้วยกันอยู่แล้วดิ้งด้วยกันอยู่แล้วขับมาประจำนะครับทุกเดือนนะครับ มาดื่มด้วยกันอยู่ที่บ้านผมนี่แหละแต่จังหวะวันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนปกติที่บ้านเรียกบ้านสวนนะแต่ว่า เราเรียกเรือนจำพิเศษท่าดามเดิมคุกจำลองนะครับก็มีเกษตรนะครับแปลงเกษตรอ่า แต่เด็กแต่ที่นี่เขาเรียกคุกจำลองหมด <laughs> โอ้ยนี่นี่นี่กล้องมาดูแล้วอัลมอนด์เราเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มได้นะครับ เริ่มใช้ได้แล้ว เป็นไงเหลืองอย่างนี้พอได้ไหม ไฟแรงไปเปล่า ไม่แรงนะ
มันห้ามไฟไม่ได้
เกลือเรามีไหมออนนิวเกลือหน่อยดิลูก
เกลือเกลือเกลือ
เกลือลงนิดนึงดิโอ้โหของแท้เลยล่ะถ้ามีเกลือนะ ถ้ามีเกลือนี่คือว่า
จะไหวปะ
ครบสูตรครบสูตรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัลมอนด์เราอ่ะมันโลเป็นแสนนะเนี่ยเวลาคั่วเนี่ยมันต้องใช้พั่วทองคำจริงๆมันเป็นทองคำนะ ถ้าลอกอันนี้ออกหมดนะมันเป็นทองคำอันนี้เราเคลือบไว้นะจริงๆคนนะเขาไม่รู้ อ๋อนี่มีไหมเกลือ
อ่าหมดครับ
อ๋อเกลือหมดโอเค อันนี้ได้ได้ไม่ได้เนี่ย จานเสกดูด้วยนะ กล้องมาดูเนื้อเนื้อเขานะครับเนื้ออัลมอนด์เชฟ เชฟกิ๊ก โอ้โห มันจะไหม้ยังแต่ ยังนะ อันนี้เราถ่ายอ่ะเราจริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเราเห็นว่าเราหายไปนานเรากลัวเราก็ไม่อยากจะหายไปนานนะครับบางครั้งอ่ะมันก็อะไรไม่พร้อมในหลายอย่างแต่คือว่าผมปรึกษา คนตัดละตากล้องแล้วนะครับเขาบอกว่า ไม่มีอะไรที่ไม่พร้อมเราพร้อมทุกวันถ่ายอะไรก็ได้ให้มันเป็นธรรมชาติก็จัดเลยครับเอาแบบเดิมธรรมชาติเรียวๆไปได้ยังเชฟ
อันนี้
โหพอ
อ่าอ่าเนี่ย
หิวมาปุ๊บยาวเลย
ลอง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 อันนี้ออกไปออน
ติดทุกอย่างเลิกได้หมดครับมีสิ่งเดียวที่ผมเลิกไม่ได้คือ
จิ๋มครับ
คือ
นากาตะครับ
คือ
นากาตะครับ
อันนี้ได้ไปกล้องครับกล้องเข้ามาดูหน่อย
นี่ครับ
อัลมอนด์เม็ดอัลมอนด์ดูดูดูสีนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอวางใส่ดูสีก่อนดีกว่านี่ ให้เขาดูสีหน่อย ว่ามันเป็นจังไดเนี่ย อืมนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับถ้ามันจริงๆมันถ้ามันไม่ติดขาวเนี่ยคือว่ามันสุกนะเม็ดนี้
ได้ยัง
กรอบไหม
อืมโอ้โหอันนี้มันเลยหอมมันเลย อันนี้หอมมันเลย
อ้าว
เพื่อน
นิ้วมา
มะม่วงหิมพานต์อัลมอนด์เลย
นะลองชิมดิ
กึบไปหมดเลย
นี่ฮะ
หอมไหม
ได้
อร่อยไหม
ได้อยู่เลยได้เลย
เอาจริงๆเลย
ได้เลยแหละ
เออ อ่าถ้าเป็น คนภาคอีสานนะครับอ่ามันมีลูกหนึ่งอ่ะเขาเรียกหมากบกอ่ะ คนภาคอีสานนะไม่รู้ภาคกลางเขาเรียกอะไรนะภาคอีสานเรียกหมากบกอ่ะ นะครับ รสชาติเป็นอันนั้นเลยเพราะแม่ผมตอนเด็กๆก็ให้กิน เนี่ย
มันมันมัน
อ่าโอ้โหโอ้โหนี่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 มาดูนี่เลยนี่นี่ อันนี้กำลังดีเลยนี่ กำลังมันเลยนี่ โจ้ จะชิมไม่ใช่เหรอ เอามา เอามาแขกรับเชิญของแท้เลย
ไหน
พี่โจสายไหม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 อ่าบัตรที่ค่าอะไรนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้ไปนี่เลยอ่ะ
ขอทดลองหน่อย
ทีก็โทษทีนะเพื่อนนี่นี่นี่เดี๋ยวอันนี้ให้
โอเค
อ๋อ อ๋อขึ้น
อัลมอนด์เมืองไทย
เอาร้อนร้อนเลยนะเข้า เป่าเลยนะครับ
เออครั้งแรกเลยนะเนี่ย
อ่ะครั้งแรกเลยกึบไหม อืม
โอเค ได้อยู่
อร่อยไหม
เออ อร่อยนะแต่
อร่อยไหม
แต่พอเผาแล้วมันเออรสชาติ
เหมือนอัลมอนด์ไหมเหมือนเหมือนเอาง่ายๆเหมือนเหมือนเหมือนมะม่วงหิมพานต์อัลมอนด์ผสมกันไหม
อืม มันไม่ใช่อะใกล้เคียงอ่ะ
แล้วหอมหอมไหมหอมหอมไหมอ่ะลองกินเลยอ่ะเอาแต่เห็นแล้วเห็นไหมติดใจเอาไปก้อนหนึ่งเอาไปก้อนหนึ่ง
หอม เฮ้ย เออไอแต่อร่อย
อ่ะ
อร่อยนะ
เออลองดูลองดูนี่ไง นี่นะครับ
ได้ได้
เปลือกเปลือกเปลือกมันจะดำๆใช่ไหมที่มันติดกระทะติดอะไรอะ
อ๋อ อืม แล้วเราเราก็ต้องมาแกะ
เราบิดออกเลยเราบิดออกเลยนะครับนี่บิดออกเลยมันจะเป็นข้างในอุ้ยอุ้ย
เออ อุ๊ยร้อน
ร้อนร้อนอุ้ยคนละฝั่งคนละฝั่ง
อ๋อ เออ
นี่ครับมันก็เป็นเหลือข้างในมันเนี่ย
ใช่
นี่ครับมันก็จะเหลือเหลือข้างในมัน
หน้าตาดีอยู่ อ๋อมันกรอบแหละมันเหมือน
ใช่
เหมือนเลย
เหมือนเลยนะครับ
เออ
เขาบอกว่าพีเอสยาอย่ากินอย่ากินกินไม่ได้เออ
ได้
มันมาก
เยี่ยม
อืม
มัน มันคือ
อืม
มันคือ มันมาก
มัน อัลมอนด์เมืองไทย
อืม
อืม
อร่อยอร่อย
อืม
อืม
อาจารย์นิวมา เห็นมองหน้ามนานละ อยากมีเรื่องหรืออยากมีลูกอ่ะ
ชิมไปแล้วครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ มันๆดีครับ
อ๋อ อืม อืมมีเสียงมีเสียง มาแต่ โอ้โหอะไรเล่นง้อสุกอีกแล้ว นี่นี่วิธีบิเนี่ยดูดูบินะมันจะเป็นเปลือกมันจะเป็นเปลือกนะครับเนี่ย เปลือกร่อนออกทิ้ง แล้วเม็ดนะครับ แล้ววิธีกินนะครับจะยัดเข้าจมูกไปก่อน <laughs> ปึ๊บไม่ใช่
เฮ้ย
<laughs>
มันมากครับ มันมากแต่ข้างในพวกผมกินกันบ่อยครับ
เจ๊เปิ้ลอีกเม็ดหนึ่งนี่ นี่ไงอัลมอนด์เมืองไทย โอเคครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้าแต่ อี พี หน้าเนี่ยรับรองว่า รอติดตามได้เลยนะครับไม่อยากจะเล่าว่าเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดอะไรอีกอะ หมดยัง ตากล้อง
กดจับตะไคร้
อะไร
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่หนักเลยโอเคครับผมสวัสดีครับ ดูบรรยากาศเลยโหตากล้องนี่เป็นไง เอาเด็กไปบรรยายหน่อยดิบรรยายหน่อย บรรยายหน่อยว่าขุดกี่วันขุดมือเปล่า ได้ไหม
เพื่อนดีกว่า
<laughs> ใครขุดเนี่ย
พ่อกับพี่ครับกับน้องๆช่วยกันครับ
เออดูบรรยากาศเลยครับถ่ายบรรยากาศเลยตรงนี้
ขุดประมาณ
ให้เขาดูบรรยากาศด้วยว่าเราอ่ะทำไปเยอะแค่ไหนแล้ว
โอม ขุดประมาณสามวัน
ขุดดินขุดมือด้วยครับไม่มีแมคโคร
เยอะไหมเพื่อน
เอาไม้ไปด้วยเอาไม้ไปด้วย
นี่ครับ โยโย่ครับ บ่อนี้แล้วขุดไปประมาณสามวันนะครับ สามสี่วันนะครับ ขุดจากตากล้องแล้วก็พวก
เราถ่ายอะไรอ่ะ
คุณเอสนะครับ แล้วพวกน้องๆก็มาช่วยกันขุดครับ เราก็ปล่อยปลาไปประมาณสองร้อยตัวนะครับ รอเจริญเติบโตอีกนิดนึง ได้กินแน่นอน
ข้ามบ่อนะข้ามบ่อนะ
นี่แล้วเติมน้ำให้ปลาตลอดนะครับ ยังไงก็รอด สร้างสแลน ติดไฟ จัดแค่ใหม่มา เต็มทรงครับผม รู้สึกว่า ก้าวหน้าขึ้นมาเยอะ